สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชนดาก็มาหากิจกรรมให้เด็กๆทำเหมือนเดิมค่ะ ชนดาพาทำภูมิใจนำเสนอเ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 ค้กกล้วยหอมค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ
กล้วยหอมหวีนี้ท่านได้แต่ใดมา
อืม
กล้วยหอมหวีนี่ชนดาได้มาจากแม่ย่าเด้อจ้าเด้อสามีเพิ่นกลับบ้านค่ะแม่ย่าก็เลยฝากกล้วยหอมมาให้หวีหนึ่งจ้า
เออ
บ้านนี้ก็จะเป็นประเภทที่บ่ค่อยมักกินกล้วยปานใดจ้า
บ้า
ก็เลยนำกล้วยหอมแปรรูปให้เป็นเค้กกล้วยหอมค่ะ
มา
เด็กๆจะได้กินง่ายๆค่ะ อย่าดราม่าเรื่องกล้วยมีประโยชน์แล้วบ่กินนะคะหันคนบ่มักกินจังใดจังใดก็บ่มักกินค่ะบ่แม่นบ่กินเลยเด้อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กินได้อยู่แต่ไม่ชอบโอเค
โอ
เราเข้าใจตรงกันนะคะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างค่ะ เรามาปฏิบัติการทำเค้กกล้วยหอมกันเลยดีกว่านำกล้วยหอมจำนวนสองลูกมาบดให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ
นำ
วันนี้น้องไอรีนจะเป็นคนโชว์ฝีมือนะคะ
วัน
ส่วนคุณแม่จะเป็นลูกมือให้กับน้องไอรีนค่ะนำไข่ไก่มาตอกใส่กล้วยที่เราบดละเอียดแล้วหนึ่งฟองค่ะ
ค่ะ
ใส่นมลงไปสี่ช้อนค่ะจังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่ชนดากำลังสอนลูกเด้อจ้าเด้อว่าการวางช้อนแบบไหนที่จะให้เข้ามุมกล้องได้สวยใส่กลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชาค่ะใส่แป้งเค้กอเนกประสงค์ลงไปสี่ช้อนพูนๆนะคะใสๆมีคนบ่ฮู้จักคำว่าช้อนพูนๆไหมใครไม่รู้จักคำว่าช้อนพูนๆยกมือขึ้นแล้วเราก็ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใส่ ค่ะ ใส ใคร เสร็จ
ใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเหมือนกันจ้า ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย
ค่ะ
เสร็จแล้วก็โคเลโคเลให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ ที่จริงอยากจะถ่ายในตอนที่ไอรีนกำลังทำด้วยนะคะ
คะ
แต่ว่าไอรีนบอกว่านางยังไม่พร้อมค่ะตอนนี้
แม่ถ่ายเพียงแค่มือหนูก็พอนะคะ
โอเคค่ะลูกไม่มีปัญหาค่ะ อันนี้แม่ก็จะมาเร่งเครื่อง
ค่ะ
speed ให้นะคะ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันได้ดีค่ะ แค่นี้ก็น่าจะได้ที่แล้วค่ะ
ค่ะ
เรามาเตรียมถ้วยที่จะใส่เค้กกันเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะใช้ประมาณห้าถ้วยนะคะเราก็จะมาหยอดส่วนผสมทั้งหมดลงไปใน
คะ
cup เลยนะคะ ไม่ต้องหยอดให้เต็ม cup นะคะ หยอดประมาณนี้ก็พอค่ะ เผื่อเวลาที่แป้งขยายตัวและฟูขึ้นมาด้วยนะคะ
ค่ะ เราก็
เอา cup ที่ห้ามาลงเพิ่มเลยค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะใช้เพียงแค่สี่ cup ก็พอ แต่ว่ามันไม่พอค่ะ วันนี้ท็อปปิ้งของลูกสาวเราก็จะเป็นซีเรียลสำหรับใส่นมกินตอนเช้านะคะเพื่อนๆ
ค่ะ
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะใส่กลุ่มอัลมอนด์แต่ว่าอัลมอนด์ไม่มีเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้น
เปลี่ยนเป็นซีเรียลแทนนะคะแม่
เป็นกิจกรรมที่เขาคิดขึ้นมา เขาสามารถทำได้ทุกอย่างดีไซน์เองได้ทุกอย่าง คุณแม่ก็เลยขอหนึ่ง
ค่ะ
cup ที่ไม่ต้องใส่อะไรเลย อยากได้แบบ original ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันของเราเลยค่ะใช้ไฟหนึ่งร้อยหกสิบ
ค่ะ ค่ะ
องศาใช้เวลา สิบห้า นาทีนะคะนั่งรอสักครู่ก็เสร็จแล้วค่ะ
คะ
ไวเหมือนโกหกโกเจ็ดโกแปดเลยค่ะ
ไหน
ไหนขอดูหน่อยสิโอ้ว้าว มันสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะรสชาติหวานกำลังพอดีนะคะ
รส
อร่อยมากๆเลยสรุปว่ากิจกรรมนี้เสร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะสำหรับวันนี้ชนดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ค่ะ ดูนะคะทุกคนว่าจะอร่อยไหม
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ